สวัสดีค่ะพี่หง
ครับ สวัสดีครับ
สวัส สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาอยู่กับพี่หงนะคะท่านผู้ชม อ่า มื้อนี้สมสิพามาเบิ่งงัวของพี่หงกับการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆของพี่หงเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่หงบอกท่านผู้ชมแหน่ว่าพี่หงตั้งอยู่ไส
อยู่บ้านโคกเบงหมู่สิบหก
หมู่สิบหก
ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ อาชีพหลักพี่หงทำอะไร
อาชีพหลักก็ อย่าง
เฮ็ดหยังดี <laughs> หลายอย่างนะอาชีพหลักก็คือ
หลายอย่างผม อาชีพหลักก็
อันใด
ทำการเกษตรนี่แหละทำนา
ทำนานะคะ
อาชีพรองก็เย็บผ้าเนาะเป็นเย็บผ้าไตรขาย
อืม อืม
แล้วก็อยากจะเลี้ยงงัวเพื่อเป็นรายได้เสริม เป็นรายได้รายปี
ก็เริ่มที่
เริ่มที่สองแม่ลูก
เริ่ม
เพิ่งเลี้ยงได้ประมาณ สองเดือนนี่แหละเพิ่งเอามาได้สองเดือน ลูกอายุ ตอนนี้อายุสี่เดือนแล้วถูกไหมตัวผู้
ลูกตัวผู้สี่เดือน
แม่มันตอนนี้ก็ผ่านแล้วสองรอบ ผสมแล้วผ่านแล้วสองรอบ
ตัวนี้พันธุ์หยังคะพี่หง
มันเป็นลูกผสมแองกัส เอ้ยเอ้ยแบงแบงกัสเนาะอ่า
แบงกัด
แบงแองเอ บามันกับแบงแองกัสผสมกันก็เลยเอิ้นแบงกัส
แบงกัด เราได้ทองนี่ใส่ตัวใดไปพี่หง
ในท้องนี่เป็นผสมตัวเนาะเป็นพ่อพันธุ์แองกัสเลือดประมาณแปดสิบ หรือเก้าสิบเนี่ย
เป็นหยังพี่หงถึงเลือกพันธุ์งัวแองกัด แบงกัด
ก็
แบงกัดเอาลูกผสมแบงกัด
พี่ชายเนาะเพิ่นแนะนำว่าให้เลี้ยงพันธุ์นี้ครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ มีความสมบูรณ์ ไวกว่าสายพันธุ์อื่นครับ ความสมบูรณ์ ลูกมันนี่ถ้าเป็นพันธุ์แท้มันก็ประมาณ แปดเดือนถึงปีหนึ่งมันก็เริ่มเป็นสัตว์แล้ว
แปดเดือนถึงปีหนึ่งเป็นถือว่าไวเนาะบ่คือจังงัวงัวที่ทั่วไปเนาะอย่างทำงัว
ครับ ไว ครับถ้าบามันนี่สองปีครึ่งเนี่ย
แม่น
ค่อยสิเป็นสัตว์
อย่าว่าแต่บราหมันชาโลเลนี่สองปียังบ่เป็นสัตว์เลยเลือดสูงๆนี่
แต่ตอนนี้มันก็มันบ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็
อืม
มันก็ ประมาณสองปีคือคือคือพันธุ์อื่นนะ
อืมเพราะ เพราะว่ามันยังเป็นลูกผสมที่มีเชื้อของพันธุ์อื่นอยู่
แต่ว่าหลังจากที่มันออกคลอดลูกออกมาแล้ว สองเดือนนี่มันก็ขึ้นแล้วครับ ตัวนี้นี่ ที่ผสมไว้นี่ ลูกมันได้สองเดือนแม่มันเริ่มเป็นสัตว์แล้ว
อืม
แต่ว่า เพิ่นให้ผ่านไปก่อนรอบหนึ่งเพิ่นสิเอารอบที่สองให้มันได้เก้าสิบมื้อหรือหกสิบมื้อ
อืม
ว่ามดลูกมันจึงจังสิได้
อืม มดลูกมันถึงสิพร้อมเนาะทำเราผสมไวเกินมันก็สิมีผลกับมดลูก
แม่นแม่น
ตัวอ่อนกับมดลูกสิไปนำกันบ่ได้นะ
แล้วมันก็เป็นงัวงัวสายเนื้อนำ
อืม
คือตอนนี้ ตลาดเนื้อมันก็มาแรงนะครับเกี่ยวกับเนื้อที่มีไขมันแทรกเนาะ
อืม
มันก็เป็นงัวเนื้อที่มันรองๆจากวากิวนี่
ตัวนี้เนาะ
ครับ
แบ่งกัดนะคะ แบ่งกัดท่านผู้ชม
เขาแนะนำมาท่านก็เลยเลี้ยงนำเขา
อืม
<laughs> เขาว่าอย่าไปเลี้ยงเขาเอางัวบ้านงัวหยังเอา
อืม
ขายเนื้อเลย
คือจุดประสงค์ก็คือเลือกที่สิขายเนื้อเนาะพี่หงเนาะ
ขายเนื้อเป็นเนื้อครับ
นี่
เนี่ยอย่างลูกตัวนี้ตัวผู้ครบปีหนึ่งว่าแต่มันมีน้องออกมาปุ๊บตัวนี้ก็สิขายเลย
อ่ะพี่ ขายเป็นเนื้อเลยหรือว่าจังได
ขายเอาไปให้เขาขุนต่อ
อืมต้นทุนย่างย่างย่างชุดแม่ลูกเนาะพี่หงเอามาชุดแม่ลูกเนาะ
ชุดแม่ลูกนี่ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดนะคะท่านผู้ชมห้าหมื่นแปดยังเลี้ยงมาได้จักเดือนนะสอง
ตอนนี้สองเดือนแล้ว
สองเดือนสองเดือนลูกอายุสี่บ่
สี่เดือนแล้วลูก
สี่เดือนนะคะถ้าตัวนั้นคลอดบ่หรือว่าจังได
ถ้ามีน้องปุ๊บ
มีน้องปุ๊บ
พี่ก็สิปล่อยเลย
พี่ก็สิปล่อยเลยกะเท่ากับว่าคืนทุนมาจักหน่อยนึง
ขายเลย ครับถอนทุนได้จักครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึงนะคะหา
<laughs> ห้าหมื่นแปด
หาห้าหมื่นแปดถอนทุนได้จัก
ได้
จักครึ่ง
ได้จักสามหมื่น
อืม
สามหมื่นห้าก็ได้
นะคะ สามหมื่นหาก็ได้นะคะแต่ว่า
<laughs> เดี๋ยวแต่พ่อค้าเขาสิให้
ว่าถึงว่าเนื้อเนาะเฮาเบิ่งตลาดเนื้อเนาะอ้ายเนาะ
ตลาดเนื้อ
พี่หงสิแนมเบิ่งตลาดเนื้อของงัวก่อนแล้วก็
บ่ได้เบิ่งความสวยงามครับ
อืม
แต่ความสวยงามเขาก็ต้องเลือกบราหมันนะเนาะ
อืม
แต่ว่าความสวยงามมันกินบ่ได้ครับ
ความ
เนื้อนี่ขึ้นตาชั่งเลยครับบ่ต้องไปตั๋วกันครับ <laughs> ถ้าสายเนื้อ
อืมเราอย่างอาหารล่ะพี่หงการดูแลเนาะอย่างอาหาร
ตอนนี้มันก็บ่ทันได้มีแปลงหญ้าที่หลายปานใดกับแปลงหญ้าหม้องนั้นน้อยหนึ่งหม้องนี้น้อยหนึ่งก็หญ้าธรรมชาตินำอาหารอาหารข้นนำอาหารข้นก็ให้กินมื้อละกิโลอาหารหยาบก็หญ้าข้างทางนำแหน่หญ้าในเปียปลูกไว้นำแหน่แพงโกลาก็มีแหน่
ทีละน้อยทีละน้อยเนาะเริ่มเริ่ม
ตอนนี้แพงโกลาที่ปลูกไว้มันก็รวมๆกันประมาณสามไร่พุ่นล่ะเพียงแต่ว่ามันบ่ทันได้ผลดีเพราะว่าเราใช้ต้นพันธุ์น้อย
อืม อืม
ต้นพันธุ์เราบ่ได้ใช้หลายเรามันเลยห่างกะว่าปีหน้าเนี่ยปีปีนี้ฝนตกมานี่มันก็น่าสิหลายอยู่ดอก
น่าสิหลายนะไปเดี๋ยวสมสิพาไปเบิ่งแปลงแปลงแพงโกลาเนาะพี่หงเนาะแบบบ้านๆมาปลูกอยู่บ้าน
แพงโกลามาปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์
ป่ะป่ะไปไปเบิ่งหญ้ากับพี่หงนะคะ ที่คือมองว่าปลูกไว้ขยายพันธุ์ก่อนแล้วก็สำหรับเลี้ยงเลี้ยงงัวก่อนน้อยๆเนาะพี่หง
เอากินเอาให้กินแหน่ห่วย
ฮึบ
เอาตัวใด
อ่าเอานี่แหละสิมีสองแปลงเนาะพี่หงเนาะอันนี้ก็สิเป็นตัวที่เฮ็ดเฮ็ดพันธุ์ไว้เนาะพี่หงแม่นบ่
อันนั้นแปลงแรก
แปลงแรกนะคะ เป็นแพงโกลาแปลงแรกที่เฮ็ดไว้ก็พอได้ตัดให้เขากิน เพราะว่ามันมีแค่สองตัวมันก็กินบ่หลาย
มันมีแค่สองตัว
ตัวนี้ก็จะแปลงที่สอง
แปลงที่สองตัวนี้แปลงที่สองก่อนหน้านี้เราบ่ได้ล้อมตะข่าย
อืม
ถ้าเราล้อมตะข่ายแต่พร้อมกันกับตัวนั้นตรงนี้มันก็สิน่าแผ่ออกมาแล้ว
อืม
เพราะว่า มันเลื่อยมากสิปุ๊บ ถ้าไก่มันมาเคลียร์ปุ๊บมันก็ซ้ำหื้อขึ้น รากมันก็เลยบ่แทงลงดิน
อืม
ถ้ามันบ่มีไก่รบกวน น่าสิหนามันน่าสิขยายออกมา
อืม
ปัญหาคือไก่ครับปลูกในบ้าน
ปัญหาคือไก่ปลูกในบ้านก็คือไก่เราพี่หงมีเอาวิธีการปลูกพี่หงพี่หงปลูกจังไดสำหรับแปลงนี้นะ
แต่นี่ขุดหลุมฝังต้นเลย
ขุดหลุมฝังต้น
จังซี่ บ่ได้เหยียบใส่ตมเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นการฟุกเอาขุดขุด
ขุดเป็นแถวแล้วก็วางท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์ตรงนี้เราตัดเพราะว่ามันยาวเราตัดสามท่อนแล้วก็วาง
อืม วางวางเลยแล้วก็ใส่ระบบ น้ำน้ำพุ่งเนาะ
ตัวนี้เป็นน้ำพุ่งขนาด หนึ่งนิ้วหารู
อืม ให้น้ำดูบ่พี่หงให้น้ำบ่อยบ่
ให้น้ำก็เบิ่งความชื้นของดิน ถ้าดินมันเริ่มแห้งเริ่มบ่มีความชื้นเราก็ให้
อืม นี่นะคะท่านผู้ชมปลูกแบบ บ้านๆปลูกแบบประหยัดประหยัดนะคะ ปลูกหญ้าบ้านๆแบบประหยัดประหยัดเลย ปลูกไปน้ำปลูกผักไปพร้อมนะคะ
ผักไปนำ
<laughs> ผักสวนครัวนะคะ มีเบิดทุกอย่างนะคะอันนี้ก็เป็นแพงกุหลาในอนาคต
ที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดแปลงหญ้าแบบแม่ก็เรามาปลูกผักใส่ก็เลย
อ๋อ
กำลังรบกันอยู่ตอนนี้
กำลัง ลบลบใส่กันอยู่มาว่าสิเอาอันใดก่อน อืม นี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับหญ้าแพงกุหลาต้นนี้อายุเท่าใดแล้วพี่หง
ไหน
นี่แหละพวกนี้แหละที่ไอปลูกไว้นี่อายุที่การปลูกเนาะ
ก็ปลูกได้บ่ทันได้พอเดือนเด้อล่ะ
นี่ อืม
สิบสี่มื้อสิบห้ามื้อ
สิบสี่สิบห้ามือมันก็สิเริ่มแตกแล้วเนาะ
เริ่มเริ่มแตกขึ้นมาแล้วตรงไหนที่มันชื้นหลายๆมันก็แตก
นี่นะคะท่านผู้ชม ขุดหลุมขุดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไปมาขุดเป็นแถว
ขุดเป็นแถวแบบนี้แบบนี้ขุดเป็นแถว
เป็นแถว แถวแล้วก็เอาแพงกุหลาบมาวาง
แล้วโตโตโตแปลงพันธุ์ตรงนั้นเขา หลุมห่างฟุตหนึ่งฟุตหนึ่ง
ตรงนึงนะอันนี้อันนี้หลุมห่างกันเท่าใดไอ
อันนี้บ่ได้หลุมห่างเป็นแถวเลย
เป็นแถวแล้วระวางแถวห่างเท่าใดประมาณ
ประมาณฟุตหนึ่ง
ฟุตหนึ่งนะคะฟุตหนึ่งนี่จักเส้น
สามสิบเซน
สามสิบเส้นฟุตหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสมตกเลขนะคะ <laughs> นี่เป็นระบบน้ำพุ่งก็สิเป็นน้ำ น้ำบาดาลนะคะ น้ำบาดาลเรา
น้ำบาดาลเอาขึ้นมาพักก่อน
เอาขึ้นมาพักก่อน เป็นยังต้องพักก่อน
เพราะว่าน้ำบาดาลเฮามันบาดาลมันน้ำมันน้อย
อืม
ถ้าใส่บาดาลขึ้นมาโดยตรงเลย มันมัน มันแห้งบ่พอแล้วน้ำตาน้ำมันน้อยมันไหลบ่ทัน
อืม
ก็เลยต้องเอามาพัก ไว้เทิงเทิงดินก่อน ใส่โอ่งไว้ใส่โอ่งขาวใหญ่น่ะโอ่งสองพันลิตรน่ะ
อือฮึ
แล้วก็ค่อยใส่ไดโว
อืม
ดันออกมาอีกทีนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หงมาเบิ่งท่านนี้ก่อนเดี๋ยวติดภาพไปเบิ่งไดโวที่อายเพิ่นเฮ็ดไว้นะคะอันนี้สิเป็นการต่อเนาะ อายต่อน้ำ
อันนี้ก็
ต่อแบบบ้านๆอืม
นิ้วครึ่ง แล้วก็สามทางนิ้วครึ่งลดนิ้วหนึ่งเพราะว่าสายน้ำพุ่งเขามันนิ้วหนึ่ง ก็อย่างที่เห็นนี่ละเอาง่ายๆ
อืมเอาง่ายๆเทพันสายไฟเป็นบ่ดำๆน่ะ
เอาเทปพันสายไฟพันเอา ตัวพุ่นก็ซื้อเข็มขัดมา
<laughs> อันนี้อันนี้ใส่เข็มขัดนะคะ <laughs> อันนั้น
เอาอย่าง
เทปเทปพันสายไฟเหลือมันในบ้านมีเทปพันสายไฟใส่เทปพันสายไฟอันพุ่นละอาย
อันพุ่นก็เข็มขัด
เข็มขัดนะคะ อันนี้สิมีเข็มขัดนะคะ
ก็ท่อเมนมันก็ต้องประมาณนี้ละนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งนะคะเป็นทอเมนนิ้วครึ่ง
ถ้าไปใส่ท่อเมนนิ้วหนึ่งซ้ำกันมันก็แรงดันมันก็สิบ่ได้
อืมแล้วถ้า ระยะของน้ำพุงสองหม่องนี่
อันนี้
ระยะห่างกันเท่าใดจากนี้ฮอดพุ่น
ต้องประมาณเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบเนาะ
เมตรห้าสิบถึงสองเมตรอันนี้ก็เอาตัวพุ่นน่ะสองเมตรตัวนี้น่าจะเมตรห้าสิบ
กากาเอา กากาเอา เพราะว่ามันก็สิพุ่งห้าสิบแม่นบ่ ห้าสิบเซนบ่
พุ่งไกลอยู่เด้
พุ่งไกลบ่
พุ่งหากันอยู่อ่ะทางพุ่นก็พุ่งออกไปข้างนอก
นี่ อืมนี่เป็นระบบน้ำพุ่ง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการพักน้ำของพี่หงไปพี่หงเบิ่ง สมภามาเบิ่งหลักการเฮ็ดแบบว่า เลี้ยงเฮ็ดปศุสัตว์แบบบ้านๆในครัวเรือนนะคะท่านผู้ชมที่ คือเฮาสามารถเฮ็ดได้โดยที่ อัน มีของที่ในบ้านอันใดใส่ได้ก็เอามาเฮ็ดนะคะ อ่านี่ก็เป็น หมองกับพักพักน้ำนะคะ อันนี้ก็คือพี่หงเอาเอาน้ำมาใส่นี่ก่อนเนาะ
น้ำเปิดน้ำบาดาลมาใส่ก่อน
อืม
แล้วก็เอาปั๊มลงแล้วก็
เสียบ
สูบแห้งแล้วถ้าเปิดน้ำใส่บ่เอาปั๊มออกมันก็ไหลอยู่หั่น
ฮะ
<laughs> มันก็ไหลคือการลักน้ำนะ
นี่
ต้องเอาขึ้น ถ้าบ่ซั้นเปิดน้ำใส่ไอ้นั่นก็ไหลออก
นี่ทั้งที่เราบ่ได้เสียบ
<laughs> บ่ได้เสียบไฟมันก็ไหลคือกัน
เอานี่
มันเป็นการลักน้ำ
ตัวตัวไดโวนี่นะ
บ่ได้โวย
การลักน้ำเลยก็คือ
คือมันมีแห้งการไหลแล้วเราแค่ถอดปลั๊กปุ๊บแรงไหลมันก็ยังมีอยู่มันก็ต้องดูดออกเรื่อยๆมันก็ดูดออกของมันเอง
อืม อืม
ถ้าบ่เอาออกจุ่มออกปุ๊บมันก็ไหลเลยมันมันก็ไหลซึมๆขึ้นน้ำหยด
แต่แต่ไหลตรงนั้นก็เป็นน้ำหยด
อืม
ไหลตลอดเวลา
ถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงเอาน้ำนี่นี่แห้งเบิดแล้วสิ <laughs> ต้องเอาขึ้น
นี่โอ้ก็ อ้ายอ้ายอ้ายพักจักบ่อสองบ่อนี่บ่หรือจั่งใด
พักสองบ่ออันนั้นก็คิวหนึ่งอันนี้ก็คิวหนึ่ง
อืมบ่อละ
พันลิตรตัวนั้นพันลิตรเป็นสองพัน
อืม
ครับถ้าใส่น้ำประปาก็ได้ น้ำประปาก็สองคิวคิวละห้าบาทก็ ถ้าหดซุมื้อมื้อละสิบบาท
มื้อละสิบบาทน้ำประปา
อืม อืม
คำนวณให้เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม
แต่เราบ่ได้หดซุมื้อดอกคันสองพันลิตรปานนี้ก็สองมื้อเทื่อหนึ่งสามมื้อเทื่อหนึ่ง
<laughs> อืม อืม
มันก็
ก็สิ
แต่ตีไปว่าซุหดซุมื้อเพื่อ ให้มันดีเนาะก็มื้อละสิบบาทเดือนก็สามร้อยแม่นบ่ล่ะค่าน้ำประปา
อืม อืม
เฉพาะหดหญ้าเด้ <laughs> ประมาณ
เฉพาะหดหญ้าซ้ำนั่น ต้นนั้นพื้นที่เท่าใดพี่หงต้นนั้น
โอ้ยากอะเด้อ
ประมาณโดยประมาณครึ่งงานบ่หรืองานหนึ่งครึ่งครึ่งหรืองาน
กว้างกว้างประมาณหกเมตร ยาวนี่ น่าจะยี่สิบห้าเมตรพู้นล่ะ
อืม
ร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรพู้นล่ะ
อืม ไร่หนึ่งมีสี่ร้อยตารางไหม งานหนึ่งงานหนึ่งหรือไร่หนึ่งอันไหนสี่ร้อยตารางเมตร
ไร่หนึ่งมีพันหกร้อยตาราง
พันหกร้อยสี่ร้อย
อันนี้มันร้อยยี่สิบห้าตารางเมตร
อืม
ก็บ่ถึงงานหรอก
บ่ถึงงาน
แต่ก็ใหญ่เติบอยู่ เลี้ยง
สำหรับ
ถ้าหญ้างามถ้าหญ้ายาวก็เลี้ยงงัวได้หลายมื้ออยู่
อืม ลดลดการไปหาหญ้าข้างนอก
แม่น
เราก็สิมีเวลา ตัดผ้า
มีเวลาอยู่บ้านตัดผ้าเย็บผ้า
ตัดผ้านะคะพี่หงก็มีอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเสริมนะคะท่านผู้ชมก็คือ เย็บผ้าไตรใช่ไหม
แม่นตอนนี้ก็อาชีพเสริมก็ได้รายได้ดีกว่าอาชีพ
อ่า อาชีพอาชีพหลักนะคะ
<laughs> อาชีพหลัก
แล้วไผไผอยากได้ผ้าไตรแม่นบ่ก็ติดต่อพี่หงได้นะคะ
ติดต่อได้ครับ
เดี๋ยวสมสิทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ กับพี่หงมีตัวอย่างผ้าไตรบ่
ตัวอย่างผ้าไตร
เออ แบบใด
มันมีแต่จีวร
เดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งก่อนนะคะท่านผู้ชม
ไปเบิ่งเอา เอาแล้ว
เพราะว่า คือ การที่เป็นมนุษย์เนาะ ขนาดเรากินข้าวก็ยังกินหลายทางนะกินข้าวหลายทางใส่ตังหลายทางนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องหาตังหลายทางด้วยนะคะ นี่เป็นอาชีพเสริมนะคะ ของการเย็บ เย็บผ้าไตรนะคะ ตัวอย่างผ้าไตร นี่
อ่าอันนี้อันนี้ลูกค้าสั่ง
อ่า ลูกค้าสั่ง
ผืนละพันนะครับสองผืนนี่
ผืนละพัน
อืม ผ้าไตร อันนี้เป็นจีวรอย่างเดียวอันนี้พระสั่ง
พระสร้างนะคะ เป็นจีวรนะคะ
เพิ่นอยากได้จีวรไปใส่งาม
อืม ก็สั่งพี่หงได้นะคะ เดี๋ยวน้องสมสิให้เบอร์ติดต่อพี่หงนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่อ่ากำลังมองหาผ้าไตรเนาะ
อืม
อ่า <laughs> ผ้าผ้าไตรนะคะอ่าอันนี้ส่งเคอรี่ได้ทุกอย่างได้เนาะอ่าส่งเคอรี่ได้นะคะท่านผู้ชม
ได้ได้ตัวนี้ส่งตัวนี้ส่งเคอรี่
อ่ามามาเบิงเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มีความใส่เข้ามาเกษตรกรและเฮ็ดหยังหลายอย่างนะคะ
อืม ตัวนี้เราบ่มีสต็อกเด้อก็สั่ง แล้วก็แล้วก็ใช้เวลาเย็บอีก
ต้องสั่ง ใส่ไว้ได้จักมือพี่หง
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแล้วเพราะว่าหลายเจ้า
อืม
หรือว่าพื้นหนึ่งเย็บอาทิตย์หนึ่ง
ก็ บ่ก็ รวมๆไปซั่นล่ะแต่ว่าที่จริงมื้อหนึ่งมันก็เย็บแล้วอยู่
อ๋อ อืม
ถ้าผืนเดียวนะ
พื้นเดียวนะคะ นี่ล่ะหงผาไตนะคะอำเภอบ้านกรวดนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่หงหลายๆนะคะ พี่หงขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ